เนี่ยเป็นปัญหาเลยนะครับ อันนี้ก็คือปัญหาที่ BMS ตัดนะครับ เป็นปัญหาที่ BMS ตัดรุ่น 5,000 วัตต์ 48 โวลต์ 6,000 วัตต์ 48 โวลต์ MPPT 60 แอมป์นะครับ เราจะแก้ยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ เราจะแก้ยังไงนะครับ มาดูกันนะ เข้าไป เราตัดกล้องนะใช่ เดี๋ยว สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พวกเราก็จะพามา ดูวิธีการต่อใช้งานนะครับ ชุด บ้านสวนนะครับ ในชุดก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ 5,000 วัตต์ 48 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ 50 แอมป์ 48 โวลต์จำนวน
ก็คลิปนี้ก็มาใช้งานแม่บ้านเราหน่อยนะครับ นานๆจะได้ออกกล้องทีนะครับ อินเวอร์เตอร์ยกก็ประมาณ 30 โลนะครับ 2 คนยก แบตเตอรี่ก็ 25 โลต่อลูกนะครับ ในคลิปก็จะทดสอบใช้แบตเตอรี่ 3 ก้อนนะครับ รวมความจุก็ประมาณ 150 แอมป์นะครับ ก้อนที่ 3 ก็วางลงไปนะครับ
ขั้นตอนต่อนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ผู้หญิงก็ต่อได้นะครับ มันก็จะมีขั้วนะครับขั้วบวกจะมี2จุดนะครับ2จุดนี้ก็คือเป็นเส้นเดียวกันอยู่ดีนะครับ ก็คือเป็นบัตรบาร์เส้นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเส้นเดียวกันนะครับ กระแสจุดนี้นะครับ เส้นละ50แอมป์นะครับ ข้างบนรอไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งขันนั่น เราจะต่อกับสายอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับ โอเค นั่นแหละครับ จุดนี้เราสามารถต่อจุดนี้ก็ได้นะครับ หรือจุดนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือง่ายๆต่อจุดเดียวกันเลยนะครับ สายไฟของเรานะครับ สายไฟของเราก็จะเป็นสายซิลิโคนนะครับ ทนความร้อน 200 องศาอีกแล้วนะครับ จุดนี้เป็นเบอร์ 8 นะครับ 8AWG นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาต่อฝั่งลบกันนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบต สำเร็จมาจากโรงงานเลยนะครับ ด้านบนเราจะเผื่อไว้สำหรับต่อกับ สายอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ ก็จะไล่ดูด้านหน้าให้หมดนะครับ ได้ดูไปเรื่อยๆนะครับ เบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ เบรกเกอร์แผง แล้วก็ output เป็น Shino timer นะครับ เราคลิปนี้มาดูการต่อ ช่วงนี้มาดูการต่อก่อนนะครับ ก็คือต่อง่ายๆนะครับ ต่อก็แบบนี้นะครับ ต่อง่ายๆเลยนะครับ ใน ตู้แบตเตอรี่นะครับก็จะมีเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ ไอ้พวกชุดนี้นะครับเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับเห็นเขามีปลั๊กเสียบปลั๊กอะไรเยอะแยะไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่16เซลล์นะครับ แบตเตอรี่16เซลล์ ฝั่งนี้เป็น MPPT นะครับ มาดูด้านหลังการต่อใช้งานนะครับ ด้านหลังการต่อใช้งานก็จะมี PV นะครับแล้วก็ Output นะครับคลิปนี้ผมก็จะมา แนะนำการต่อแผงด้วยนะครับ ทีนี้มาดูแบตเตอรี่ด้านในนะครับผมจะเปิดฝาให้ดูนะครับ เปิดด้านบนแบตเตอรี่ดู โอเคนะครับ แบตเตอรี่ขนาด16ก้อนนะครับ50แอมป์นะครับ16ก้อน50แอมป์ ในตัวก็จะมี BMS ให้เรียบร้อยนะครับ มีเบรกเกอร์ มีช่องต่ออะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับขนาด50แอมป์48โวลต์16ก้อนนะครับ เราอยากได้กี่แอมป์นะครับเราก็ ขนานเข้าไปนะครับในชุด ผมทดสอบแค่3ชุดนะครับแต่จริงๆลูกค้าสั่งไว้5ชุดนะครับ ก็เปิดไว้อย่างนี้แล้วครับ ทีนี้ ก็จะต่อตู้อินเวอร์เตอร์เข้ากับแบตเตอรี่นะครับ เราก็ต่อเข้ากับจุดนี้นะครับบวก รวมกันเลยลบก็รวมกันเลยนะครับ ตัวนี้หางปลา ค่อนข้างใหญ่นะครับ หางปลาค่อนข้างใหญ่เราจะต้องใช้การ ดันเข้าไปนิดหน่อยนะครับ
แต่แข็งแรงได้อยู่ ประคอง
จุดนี้นะครับหางปลาค่อนข้างใหญ่นะครับ ให้เห็นด้วย เห็น จุดนี้ เป็นจุดเดียวกันนะครับ สายไฟของเรานะครับก็เป็นสายซิลิโคนนะครับเบอร์6นะครับ 5,000 วัตต์ผมใช้เบอร์6ทนกระแส ทนความร้อนได้แน่นอนนะครับ ทีนี้ทดสอบนะครับ เราก็จะทำการเปิดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ มันจะมีปุ่มนี้นะครับ RST นะครับ หรือปุ่ม Reset ก็น่าจะเป็นปุ่ม Reset นะครับ เราหาอะไรนะครับ ไปแหย่นะครับ เดี๋ยวนะ เราหาอะไรนะครับ ไปแหย่นะครับ เพื่อให้เครื่องติดขึ้นมานะครับ กดสวิตช์แช่ไว้นะครับไฟติดแล้วพอนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ โอเคนะครับทำแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับ โอเค ทีนี้พอเราเปิดเครื่องมีไฟโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเปิดเบรกเกอร์นะครับ ของแบตเตอรี่หน้ากล่องนะครับ นี่ จะเป็นเบรกเกอร์สวิตช์สีแดงๆนะครับ3ตัวนะครับ จากนั้นเราก็มาเปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ ไม่อ่านเลยนะ เนี่ยเป็นปัญหาเลยนะครับ อันนี้ก็คือปัญหาที่ BMS ตัดนะครับ เป็นปัญหาที่ BMS ตัดรุ่น 5,000 วัตต์ 48 โวลต์ 6,000 วัตต์ 48 โวลต์ MPPT 5 60 แอมป์นะครับ เราจะแก้ยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ เราจะแก้ยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ เพราะว่าเปิด แล้ว BMS ตัดนะครับ เปิดแบตเตอรี่แล้ว BMS ตัดนะครับ เราจะแก้ยังไง
ต่อมาก็พาแม่บ้านมาออกกำลังกายหน่อยนะครับ ยกแผงมาวาง แผงก็เป็นแผงมือสองนะ เป็นแผงแตกนะครับ ก็ซื้อมาในราคาถูกเอามาทดสอบเอามาใช้งานเองนะครับ ก็ ในคลิปก็จะทดสอบ3แผ่นนะครับ แดดก็ไม่มีเลยนะครับ แดดก็ไม่มีเลยก็น่าจะได้ทดสอบเล็กๆน้อยๆเฉยๆนะครับ ทีนี้ก็มาทำการต่อนะครับ3แผ่นเราก็ทำการต่ออนุกรมนะครับ ต่ออนุกรม3แผ่น ต่ออนุกรม3แผ่นก็ค่อนข้างยากหน่อยนะครับ เพราะว่าสายแผงพวกนี้ให้มาสั้นไม่ถึงคืบเองนะครับ ต่อโคตรยากเลยนะครับ
เข้าไป เดี๋ยวรอนะ รอตากล้องนะใช่ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็มาวัดไฟก่อนนะครับ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์เรา MPPT เรานะครับ รับไฟได้แค่ 150 โวลต์นะครับ การวัดนะครับ ก็ต้องดูสายมิเตอร์นะครับ แล้วก็ดู สีให้ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดเราวัดแล้ว มันขึ้นแบบนี้นะครับ มันขึ้นลบนะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ ก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดนะครับ จากคลิปก็คือสายมิเตอร์ผมผิดพลาดนะครับดำต้องต่อดำนะครับ แดงต้องต่อแดงนะครับ136 โวลต์นะครับ ก็แสดงว่าแผงชุดนี้ใช้ได้นะครับ การต่อนะครับ ผมก็สกรีนไว้อยู่นะครับ บวกนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็จะดูจากสายไฟด้วยนะครับ สีแดงนะครับ ลบสีดำนะครับ การทำแบบนี้นะครับ ผิดนะครับ จริงๆเราควรต่อสายก่อนแล้วค่อยไป ต่อขั้วนะครับ จริงๆการต่อแบบนี้นะครับ ควรเข้าหางปลานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการสาธิตให้ดูเฉยนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะแก้ปัญหา BMS ตัดนะครับ ตอนนี้ BMS ตัดอยู่นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ MPPT รุ่นนี้นะครับ สามารถเปิดแผงก่อนได้เลยนะครับ สามารถเปิดแผงก่อนได้นะครับ ก่อนที่เราจะเปิดแผงนะครับ เราต้องเซตก่อนนะครับ ก็คือสั่งจากผมไปนะครับ ผมเซตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดแผงก่อนได้เลยนะครับ มาดูจากโวลต์นะครับ มาดูจากโวลต์นะครับ โวลต์จะค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือโวลต์ที่ charger ทำงานนะครับ ผมตั้งไว้ที่ 55 โวลต์นะครับ โวลต์จะค่อยๆไต่ขึ้นไปจนถึง 55 โวลต์นะครับ ทีนี้ เราก็รอ BMS กลับมาคืนนะครับ เครื่องก็จะทำงานปกติเลยนะครับ เห็นไหมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีแก้ง่าย ๆนะครับ เป็นวิธีแก้ง่าย ๆนะครับ ตอนนี้เรารออย่างเดียวนะครับ ก็คือ MPPT กลับมานะครับ ถ้าอยากให้เครื่องกลับมาเร็วๆนะครับ เรามาปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ แล้วมากดรีเซ็ตนะครับ พอรีเซ็ตแล้วเครื่องก็จะกลับมานะครับ ทำทุกตัวเลยนะครับ กดแช่ไว้นะครับ จน ไฟเขียวติดนะครับ กดแค่แช่ไว้จนไฟเขียวติดนะครับ ตอนนี้ สถานะแบตเตอรี่เราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เราก็เปิดทีละตัวเลยนะครับ เห็นไหมนะครับ เรามาดูจาก จอ MPPT นะครับ แบตเตอรี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อใช้งานแบตเตอรี่ก็บวกบวกบวกเลยนะครับ ลบลบลบเลยนะครับ เรามีกี่ก้อนเราก็ขนานเข้าไปนะครับ แบตเตอรี่จะทำการเกลี่ยแต่ละก้อนเองนะครับ เพราะว่าการที่เราเอาแบตเตอรี่แต่ละก้อนมาขนานกัน มันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ การชาร์จก็จะประมาณนี้นะครับ MPPT อินเวอร์เตอร์เราก็ประมาณนี้นะครับ ใครนะครับที่สนใจนะครับชุดนี้นะครับอินเวอร์เตอร์ 5,000 วัตต์ 6,000 วัตต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ 50 แอมป์นะครับ เราต้องการขนานกี่แอมป์เราก็สั่งได้นะครับ ชุดนี้รับประกัน 1 ปีนะครับ ใครที่สงสัยหรือสนใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ใต้คลิปเลยได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ